สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ น้ำตกหลี่ผีนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆว่ามันโหดขนาดไหน โอ้โห น้ำแบบแรงมากครับ แล้วก็แบบ มันยิ่งกว่า ผมว่ามันเป็น Grand canyon เมืองไทยดีๆนี่เอง เอ้ยไม่ใช่ Grand canyon Laos ตกรุนแรงสุดๆเลย คือถ้าแบบเอาห่วงยางมาทิ้งวิ่งแบบวังเวียงนี่คือ <laughs> คนโคนหิน กลับบ้านเก่า
หนาวก็หนาว
ไปไหนมาไหนก็ต้องดูนิดนึงครับ เวลามาน้ำตกหน้าฝนนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ ควรมาหน้าหนาว ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะไม่มีน้ำเนาะ โอเค ทีนี้ผมมากับพี่สาว
การถ่ายรูปด่วนไหมครับ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างเอ่ยน้ำตก
ก็แปลกประหลาดทึ่งมันมันยิ่งใหญ่มันใหญ่โต โอเคจบ
<laughs> ให้ไปว่ายน้ำไปไหม
ไม่ก็กลับบ้านไม่ก็กลับบ้านไวอยากไปช้าๆ
<laughs>
slowly
โอเค ก็แนะนำนะครับ ก็น้ำตกหลี่ผีนี่จะอยู่ใต้ของ ลาวเลยติดกับชายแดนเขมรละ เดี๋ยวเราจะไปดูปลาโลมากันเนาะงั้นคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอฝากไว้เท่านี้เนาะ ครับ